อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตนะครับ เครื่องซีลเท้าเหยียบนะครับนะ ก็จะมีรางออกไปด้านล่างแบบนี้ แล้วก็มีตัวซีลเครื่องซีลแบบนี้นะครับ แถบซีลจะมี2แถบแบบนี้นะครับ แถบละ 4 มิลลิเมตรนะครับ แบบนี้นะครับนะ ก็จะมีตัว control นะครับ น้องลองหมุนปุ่ม control ให้หน่อย ตัวนี้จะ 220 โวลต์นะครับ 450 วัตต์นะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดแบบนี้นะครับนะ on off นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็จะมีไฟสถานะนะครับถ้าเราเหยียบมันก็ไฟจะกระพริบออก ตัวนี้จะปรับได้ 10 ระดับนะครับ ความหนาบางของถุงเนาะ ได้ถึง 10 ระดับ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวหม้อแปลงเนาะ แบบนี้ครับ หม้อแปลงแล้วก็ตัวจะมีตัวไดโอดอยู่ข้างล่างแบบนี้ แล้วมีสปริงเด้งแบบนี้ แล้วก็มีลานเท้าเหยียบแบบนี้ อันนี้จะเป็นขนาดกี่นิ้วครับ 18 นิ้วไหม
ขนาด 18 นิ้วค่ะ
ขนาด 18 นิ้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะลองซีลให้ดูเลยนะครับ
อันนี้ปรับระดับไว้ที่2นะคะ
เลข2เหรอครับ เลขเบอร์2นะครับเนาะ ก็
อันนี้จะทดลองเหยียบแล้วนะคะ
ถุงไม่หนามากถุงสั้นนะ
เป็นถุงใส่ธรรมดาค่ะ
ถุงใสธรรมดานะครับ
อันนี้ถ้าไฟดับนี่ยกเท้าขึ้นเลยนะคะ
แบบนี้ถ้ายกเท้าขึ้นก็จะได้ เดี๋ยวนะครับ ลองอีกทีหนึ่ง ได้ไหมเบอร์อะไรเบอร์2ตึ๊บ ติดไหม สวยๆแบบนี้2แถบนะครับ ก็ดูแข็งแรง แบบนี้นะครับนะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ทาง inbox นะฮะ แล้วก็ สอบถามเข้ามาทาง เบอร์โทรก็ได้นะครับ 0864298698 นะครับเนาะ ครับผมสำหรับวันนี้พี่แจ็คขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ